ว้า
สวยมาก
วโรงเรียนสวยจังวะ เคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าป้าไม่ไหวแล้วมารับหน่อยกลับบ้านเล่นฮาเวดมูนเนี่ย9
เห็นตั้งแต่เด็ก
โมงถึง4 โมงเย็น
พวกเจ๊เว้ยก็เอาแบบแบงค์20อะไรเงี้ยวางไว้ที่พื้นตรงนี้ถ้าใครหยิบก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยิบ
เมื่อก่อนประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศตอนป .2 เขาก็จะแบบเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างงี้กูร้องเพลงเล่นของสูงบิ๊กแอด
อ่าเออใช่ใช่ เออ เออ
พี่น้องป.4 สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้าน
ที่หาดใหญ่นะคะ
และเรากำลังจะไปโรงเรียนของเราสองคนนะคะ
แต่ไม่รู้เขาจะให้เข้าหรือเปล่า ต้องไปดูข้างหน้า
ก็เราเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะก็คือโรงเรียนธิดานุเคราะห์
ตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 เรียนโรงเรียนเดียว
แต่ว่าต้องไปเรียนถึงม.3 นะคะตั้งแต่อนุบาลถึงม.3 ก็เดี๋ยวพาไปดูว่าเราได้มีความทรงจำมากมาย
ที่โรงเรียนนั้น
ใช่ค่ะไปดูกันจ้า
ไป
ใช่ว่าก่อนจะว่าได้รางวัลในนี้ด้วยใช่ไหม
ไปสายที่สุดในโรงเรียน อุบาทนะ
ได้เป็นอะไรบ้างตอนนั้น
ได้เป็นสายสะพายแล้วก็ขึ้นไปรับข้างบนเวที
โคตรอายเลยนะเว้ยถ้าแบบดิฉันมาใส่ที่สุดค่ะ
แต่ แต่ปกติมันเป็นคอนเซปต์อยู่แล้วแบบใครที่บ้านใกล้อ่ะก็จะไปโรงเรียนสายแต่ใครบ้านไกลอ่ะจะไปเช้ามาก
คนที่บ้านไกล มา7 โมงกูงงมากมึงตื่นกี่โมง
เออ จิ๋วเดี๋ยวเราแวะซื้อไม้เซลฟี่ตรงนี้ดีไหม
เอาไหมเอาไหม
เพื่อนอาจจะรู้สึกรำคาญกับการถือกล้องของเราอะไรเงี้ย
รู้สึกแบบอู้อะไรวะเนี่ยซื้อไม้เซลฟี่แม่งเลย
ซื้อเลย
นี่นะคะเรามาแวะซื้อไม้เซลฟี่นะคะก่อนที่เราจะ
ถ่ายไม้เซล
ไปถ่าย
โอเคถูกต้อง
เย้ได้ไม้เซลฟี่แล้ว
คือเมื่อก่อนอะ เวลาเราไปโรงเรียนอะหรือกลับจากโรงเรียนเราจะให้ป๊าป๊ามารับ
แล้วไดล็อกก็จะเป็นฮัลโหลป้ามารับหน่อยนะโรงเรียนนะแล้วก็วาง
แล้วคือภายใน2 นาทีคือป๊าถึงเลย
ก่อนที่กูจะเดินถึงหน้าโรงเรียนด้วยซ้ำ
จริง
ตอนนี้เราจะถึงแล้วนะคะ
โอเค
คืออัดคลิปมาได้3 นาที 40 วิ
ไม่เข้าใจว่าตอนนั้นทำไมไม่เดินกลับ
ป้าบอกโอ๊ยวันนี้ป้าไม่ว่างมารับเดินไม่เอารอแต่ใกล้ชิบหาย
เฮ้ยเคยมารีวิวร้านนี้อ่ะชามโคตรเจ๋งแล้วอ่ะ
ทำไมต้นไม้รกอย่างเงี้ยเจ๊งเหรอ เฮ้ย
มันยังดูดีหมดเลยนะ
เจ๊งแล้วนะคะ
โอ้เสียดายคือร้านนี้อร่อย
โอ้ยนี่อยู่นานมากเลยนี่สมัยก่อนตอนเด็กๆชอบมากินร้านนี้นะคะ
เฮ้ยเราแวะไหมเออเอาไหม
เอาไปแวะ นี่ค่ะเราอยู่ที่อาคาคาเฟ่
เจ๊เอาโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะคือไม่หวานเลยไม่ใส่อะไรก็คือไม่แดก
ไม่กินละค่ะ แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะเจ๊ปามาบ่อยในร้านนี้มาก่อน
ร้านนี้มาบ่อยถ้าเป็นแบบสมัยก่อนอ่ะมันคือร้านของเพื่อนจี
ต้องพูดใกล้ๆหน่อย โรงเรียนธิดาเนี่ยเป็นโรงเรียนหญิงล้วน
ของหาดใหญ่
ของหาดใหญ่ซึ่งมันก็จะมีเครือที่แบบเป็นชายล้วนก็คือแสงทอง
ต้องคู่กัน
ต้องคู่กันซึ่งได้ไหมไม่
ไม่ได้
เนี่ยเห็นไหมเด็กธิดาก็ผมยาวกันหมดแล้วอะ
เออคือเมื่อก่อนอะสั้นแบบสั้นอย่างนี้เลยนะ
ทุกคน ใช่คือ
คือตอนนั้นอะพยายามหาคำตอบว่าทำไมต้องไว้ผมสั้นทำไมถึงไว้ผมยาวไม่ได้
ซึ่งทุกวันนี้รู้ยัง ยัง <laughs> รู้ไว้ผมได้เป็นแบบนี้อะไร
แล้วเพื่อนเจคนหนึ่งอะคือแบบเหมือนเขาเป็นคนหน้าแหลมอะติ่งหูเขาอยู่อย่างเงี้ยเข้าใจปะ ใจคางเขายาวอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ย
น้องวัยเคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าอยู่ใต้ตึกแล้วลมมันพัดพอดีช็อตที่คุณครูตัดอะแล้วฟิว เฮ้ยอะไร เอ๊ะแปลกๆเว้ยได้แล้วนะคะ โกโก้ไม่หวานเลยอาชิมสิเป็นไง
มันเป็นโกโก้แบบที่เจ๊ชอบ
เข้าใจคำว่ารสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ก็วันนี้ตอนที่กินโกโก้แก้วนี้เข้าไป
แล้ว เข้ามาในรั้วแล้ว เมื่อก่อนคือยืนรอป้านี่จะยืนตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนี้
ตรงหน้าประตูแบบเกาะเลยจิวไปยืนดิ เฮ้ยยังมีตู้โทรศัพท์อีกอ่ะ ไอ้เหี้ยที่พีคนะเว้ย
ตู้โทรศัพท์อันนี้นะคะ อยู่มาตั้งแต่ กูป .1
อันนี้แหละที่ใช้โทรหาป้า
อันนี้เมื่อก่อนก็จะบอกป้าว่า
ฮัลโหลป๊าป๊ามารับน้องปาล์มที่โรงเรียนด้วยนะ
<laughs> วางแล้วก็พยายามกดตรงนี้ออกมาให้1 บาทคืนออกมา
ให้มันทอน
ตรงนี้คือห้องศิลปะไปแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังเป็นโรงยิมอยู่
ใช่เป็นแป้นบาส
โรงเรียนค่อนข้างที่จะสะอาด
มาก
มากแล้วก็หญ้าจะเขียวมากเพราะว่าไม่ คุณครูไม่ให้นักเรียนย่ำดอกไม้ประจำโรงเรียนคืออะไรคะ
เฟื่องฟ้าปะ
ใช่ค่ะเฟื่องฟ้าตลอดสองข้างทาง
อ๋อเฮ้ยลืมแล้วอ่ะ
สีประจำโรงเรียนก็คือ
ฟ้าชมพู
ฟ้าชมพูอันนี้คือแป้นบาสนี่แป้นบาสจะแบบน่าจะมีความทรงจำมากกว่า
ใช่ใช่เมื่อก่อนเป็นนักบาสนี่อยู่ตรงนี้เลยแป้นบาส
แล้วก็แค่รอแฟน
รอเด็กรอเด็ก
<laughs> รอเด็ก <laughs> ใช่ยุคเราจะเรียกว่าเด็กเรียกคนที่ตัวเองมีความสัมพันธ์ด้วย
ใช่ว่าเด็ก
ว่าเด็กเป็นเด็กการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่น่าละ
ใช่ ไม่รู้สมัยนี้เขาเรียกอย่างนี้อีกไหม
โซนถัดไปดีกว่านะคะเรียกว่าเป็นโซนของเด็กอีกแล้ว <laughs> ก็คือเป็นไง
ใช่ นี่ตึกเด็กประจำ
โซน ตึกเด็กประจำนะคะ
ก็คือเป็นแก๊งเจ๊แก๊งนายอะไรวะนายเฟสชอบ
ในเฟซแปลว่าอะไร
ชื่อแก๊ง
ก้าวหน้า
ก้าวหน้าก็คือมี9 คนเนี่ยประจำ
เกี่ยวช่วย
<laughs> แก๊งเด็กประจำคือกลุ่มเจ๊ก็จะจีบอีเด็กประจำเนี่ยทุกคน
จริงเหรอ
ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อรอ
โทษนะ
ตรงนี้
เด็กประจำหรือว่าหมีแพนด้าแล้ว มึงเฝ้าเป็นทูวิชั่นเลย
เอ้ยให้ดูรูปแม่พระหน่อยไหมอันนี้คือเป็นแบบ
อ๋อรู้ไหมพระนี่คือ
แล้วคือตรงเนี้ยคือศักดิ์สิทธิ์แบบเด็กทุกคนเวลาแบบจะสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแข่งกีฬาสีเขาก็จะมาบนกันตรงเนี้ยแล้วเขาก็พอแก้บนเขาจะวิ่งรอบ
ใช่เอ้ยรุ่นเจ๊ปาล์มก็เป็น
เป็นเหมือนกันวิ่งรอบแม่พระ
ไม่ได้เป็นแค่รุ่นกูจินะอุ้ยเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนใหม่
ทาดา
น่ารัก
เมื่อก่อนจะเล่นทรายตรงนี้แล้วก็ปั้นไข่
เออใช่ปั้นเหมือนกันปั้นเอา
เด็กทุกคนในโรงเรียนนี้ก็จะเปิดร้านขายไข่ ไม่มีชิงช้าแล้วอะสมัยก่อนตรงนี้จะมีชิงช้าชิงช้าต้องจองต้องแข่งกัน
เออใช่ใช่
ซึ่งอีคนได้เล่นก็คือโยกเลยชั่วโมงหนึ่งก็คือพักเที่ยงก็คืออีคนอื่นมึงไปเลยจ้ะมึงไม่ได้เล่นหรอก
อันนี้เป็นตึก เขาเรียกว่าอาคารปิติตอนนั้นจะยืนตรงนี้
ตรงนี้ยืนข้างใคร
จูนพัชรินสินเถื่อน
แล้วทำอะไรบ้างเวลา
ต้องสวดมนต์พอกินข้าวเสร็จก็สวดมนต์ตรงนี้ซึ่งจิ๋วจะรอเจ๊ตรงนู้นใช่ไหม
ตรงนี้ ตรงนี้ตลอดเพราะว่าห้องเจ๊ปาอยู่ตรงนี้
ใช
แล้วเว่ลาจะมาออกมาก็จะ
ตรงนี้แหละที่ตะโกนเรียกว่าไอ้จิ๋วและจิ๋วไม่ให้เรียก
อย่าเรียกว่าจิ๋วไม่ชอบให้เรียกว่าปายทุกวันนี้อย่าเรียกปายให้เรียกจิ๋วไม่ชอบ
อาย
น้องบอกว่าที่เนี่ยความน่ารักมันคือสมัยก่อนเวลาชอบกันมันจะสามารถเขียนโพสต์อิท
เออใช่
แปะบนขนมเนาะแล้วเอาไปใส่ใต้โต๊ะของเพื่อนได้อะไรเงี้ย
โหเป็นห้องแอร์หมดแล้วสมัยเจ๊เป็นพัดลมแต่ก็คือสะอาดนะ
พัดลม ใช่สะอาด
สะอาดมาก
สมมติจะขึ้นห้องใช่ปะต้องถอดรองเท้าตั้งแต่ตรงนี้เลยมันจะมีเส้นอยู่ว่าต้องถอดรองเท้า
เออใช่ ใช่อันนี้เป็นอีกตึกหนึ่งเป็นแบบของมอต้นเนาะตรงนี้เป็นมอต้น
มอต้นอันนี้เรียกว่าอาคารหนึ่งน้องไว้เข้าแถวตรงนี้
ไหนไหน
แล้วคนที่น้องไว้ชอบ ก็จะเห็นแผ่นหลังเขาทุกวันเลย
เลิฟ สุดท้ายก็คือเขามีผัว
ใช่ถูกต้อง
นะคะ
<laughs> นี่ก็จะเป็นโรงอาหาร
นี่เป็นโรงอาหาร
แต่สิ่งที่เศร้าของที่นี่น่าจะเป็น โรงอาหาร
ตอนนั้นที่เจ๊อยู่อ่ะร้านอาหารมันมีแค่3ร้าน
ร้านป้าทินแล้วก็ร้านป้ามีแล้วก็ร้านโรงเรียน 3ร้านจำได้
ใช่ใช่ แต่สมัยเจ๊อ่ะมันคือป้าปองเจ๊พรแล้วก็ร้านโรงเรียน
จริงเหรอ
เนี่ยคือในคลิปหนึ่งที่เจ๊เล่าให้ฟังว่ามันมีป้ายเอสกิโมที่ยืนทำอย่างเงี้ย คือตรงนี้เว้ย
ที่โรงเรียนเคยมีแบบเหมือนซิสเตอร์เสียไปอะไรประมาณเนี้ยแล้วทุกๆวันน่ะเขาจะเห็นซิสเตอร์คนหนึ่งยืนอยู่ที่โรงอาหาร
เป็นป้ายเอสกิโมของเนสเล่ทำท่านี้ มันขายไอติม
ตรงนี้ ไม่ชอบอย่างหนึ่งคือเกลียดอันเนี้ยพัดลมเนี่ย
ทำไม
โอ้โหมึงแรงแบบ
มึงทำไมวันนี้ก๋วยเตี๋ยวมันไม่ร้อนเลยวะ
แล้ว บางวันอ่ะมันเป็นไอน้ำเปียกไปครึ่งหนึ่งไง
กินข้าวหมกไก่จะไปข้าวต้มไอ้เหี้ย
โอ้มึง
แต่กลับมาแล้วมันรู้สึกแบบไอ้นี่มากเลยนะ
รู้สึกดีมากเลยนะ
โรงเรียนหรูหราอลังการโซนต่อไปนะคะคือ
ให้ดูห้องน้ำ
หอประชุมค่ะ
หอประชุมแต่เขาปิดอ่ะ
เมื่อก่อนประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศตอนป .2 เขาก็จะแบบเรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะใส่ก็จะลำอะไรอย่างนี้กูร้องเพลงเล่นของสูงบิ๊กแอด
อ่า ใช่ใช่ เออ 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 เจ๊เกณฑ์เพื่อนทั้งชั้นเชียร์น้องกู
ซึ่งภาพที่เห็นนะคือมองเนี่ยเจ๊ปาล์มกับเพื่อนแบบ
แล้วก็
แบบสุดๆแบบที่สุดเลยอ่ะแบบกรี๊ดแบบสุดเสียงรักน้องมาก
รักน้อง ใครไม่รักน้องกูออกไปจากโรงเรียนนี้
อันนี้เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ
โอ้ยมีอาคาร60 ปีด้วยเหรอวะ
ตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนที่เรามาไม่ทันนะคะ <laughs> ตอนที่เราออกไปแล้วนะคะอันนี้ห้องพยาบาล
แก่แล้ว เอ
เคยมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าแกล้งปวดท้องเพราะว่าอยากเล่น Harvest Moon
เปรตชิบหาย
<laughs> ก็เลยจะบอกป้าไม่ไหวแล้วมารับหน่อยกลับบ้านเล่น
เปรตตั้งแต่เด็ก
Harvest Moon เนี่ย9 โมงถึง4 โมงเย็น
เฮ้ยจริงๆมีห้องสมุดด้วยอยู่ข้างบนตรงนั้น
เออใช่
แต่ว่าเราขึ้นไม่ได้เนอะ
มีประวัติเกี่ยวกับห้องสมุดไหม
ก็คือตอนนั้นนะแบบม.4 เนอะตอนนั้นก็พยายามที่จะอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้กันเว้ยมันจะมีเพื่อนที่เขาก็ไปใช้คอมพิวเตอร์ของห้องสมุดแล้วก็เล่นไพ่
อ่า
แต่ว่าเป็นไพ่โป๊จะมีจับคู่รูปโป๊
จริง จับคู่ลูกโป่
คุณครูที่จับได้ก็คือเสียใจมากเว้ยที่เพื่อนเจ๊แบบกลายเป็นแบบนี้
ดูลูกโป่
แล้วก็คือมันมีอีกเรื่องเว้ยคือเมื่อก่อนตอนเจ๊มอต้นอ่ะเจ๊อยู่ตึกนี้
อืม อาคารหนึ่งอืม
อาคารหนึ่งแล้วก็คือเมื่อก่อนอ่ะมันยังไม่มีอันนี้นะ
อืม
ก็คือมันเห็นแบบมองจากระเบียงลงมาได้เลยใช่ไหม
อืม
พวกเจ๊เว้ยก็เอาแบบแบงค์20อะไรเงี้ยวางไว้ที่พื้นตรงนี้
อ่า
แล้วก็ยืนมองจากข้างบนว่าใครหยิบคือถ้าใครหยิบก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยิบมึงหยิบอ่ะเขาก็ตกใจเขาก็จะ เราหยิบเงินของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เลวสัตว์ก็เลวเลย
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือแบบเหมือนเพื่อนเจ๊อะเขาเซ็นปากกาด้วยสีแดงนะแล้วครูโกรธมากสีแดงมันสีของความตายสีของคนตายด่าไม่หยุดอ่ะแล้วแบบเพื่อนเจ๊อะแบบยืนฟังอยู่วิ่งเลยวิ่ง
อืม อ่า จริงอะ
วิ่งวิ่งวิ่งจากตึกนี้เนี่ยวิ่งไปแบบไปถึงตรงนู้นเลยแล้วก็ครูก็วิ่งไล่ตาม
จริงเหรอ จริง น้องไปมาจากตรงนี้ใช่ไหม <coughs> แล้วก็เดินมาแล้วมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาชอบแบบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบกะกันแล้วนี่เป็นแบบสายเรียบร้อยตอนเด็กถ้าตอนนั้นโตแล้วกูจะจิกหัวสักทีเขาแบบว่ามาจี้เอวอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยแบบจี้จี้จี้ จี้ ก็เลยฟ้องแม่ว่าแบบโดนเขาจี้เอวโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยพอมาก็มาหาครูละม่อมใช่ปะมาก็เข้าไปในห้องแล้วก็บอกว่าเด็กหญิงละม่อมอยู่ไหมคะ
คุณครูคะเด็กหญิงละม่อม
คุณครูคะเด็กหญิงละม่อมอยู่ไหม คุณครูละม่อมบอกว่าอ๋อนี่แหละค่ะเด็กหญิงละม่อม อายชิบหายแม่กูสามารถเอาเรื่องถึงโรงเรียนเด็กหญิงละม่อมอยู่ไหมคะ
สรุปก็คือต่างคนต่างขับไม่ได้มีการฟ้องอะไรกันเกิดขึ้น
ใช่แล้วกลับก่อนค่ะคุณครูสวัสดีค่ะกลับเลยสุดท้ายเขาก็ยังจี้เอวกูเหมือนเดิมไอ้เหี้ย และนี่ก็คือ โรงเรียนธิดานุเคราะห์นะคะ ที่เราเคยเรียนด้วยกันจบแล้ว
ใช่
โรงเรียนสวยด้วย
เย่
ถ้าอยากให้เราทำอะไรกันอีกนะคะ ก็อุ้ยขอโทษคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ที่พี่น้องป.4 นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปด้วยเพลงโรงเรียน
ใช่
พวกเราชาวธิดาต่างมีใจสามัคคี
เราธิดาต่างมีใจ <laughs> เมื่อกี้เกิดว่าพวกเราเรามาชุมนุม <laughs> อ๋อคนละเพลง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตรงนี้นะคะ
กดแชร์
แชร์จะได้แชร์แชร์แชร์ได้แชร์จะได้แชร์แชร์
แชร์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  แชร์แชร์
แชร์จะได้แชร์